ก็ต้องขอบคุณ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ท็อปขอขอบคุณปายก่อนในวันที่ผ่านมรสุมชีวิตอะไรมามากมายในชีวิตของนุกเนี่ย thank you สำหรับปายที่หนูยังคงเป็นคนน่ารักของนุกของพี่ๆทุกๆคนอยู่เสมอพี่ได้ติดตามแล้วก็พี่ก็ในฐานะที่เป็นสื่อนะฮะในการที่จะ แบบนำเสนอพี่ก็เรียกได้ว่าเป็นกลางทุกๆฝ่ายแหละเพียงแต่ว่าพี่ก็ได้เอาใจลุ้นอะเอาใจช่วยว่าเฮ้ยมันจะจบลงยังไงแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจับมือแล้วก็อยู่เคียงข้างกันของทั้งคู่แล้วก็หลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆผ่านไปแล้ววันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มเราได้เห็นความสุขของ FC เราได้ดู stream live เราได้ดูซูมในหลายๆวันที่ผ่านมาที่พี่ท็อปก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็โปรโมทผ่านในเพจคนลุกทุ่งอยู่แทบจะทุกงานเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ดีใจที่